ครับวันนี้พบกับ พุงกางชวนชิมนะครับเมนูที่เราจะนำเสนอคือ กากหมูเจียวนะครับ ตายแน่จิมมี่ ขัวกบสู้ผมไม่ได้แน่ตายแน่แน่ เดี๋ยวพบกับกากหมูเราเลยครับ นี่ครับคือมันหมูนะครับที่เราหั่นจากซอยเป็นชิ้นๆนะครับเดี๋ยวเราจะใส่กระทะครับนี่มันหมูเราซื้อมาจากตลาดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่กระทะแล้วนะครับ รอแป๊บนึงครับ สุดยอดเมนูนะครับเมนูของผม เจียวกากหมูนะครับกินกับข้าวร้อนๆ ขัวกบก็ขัวกบนะครับเจอกากหมูแล้วจะหนาว กากหมูผมแซ่บอยู่แล้วครับเจอกับซอสร้อนๆ ขัวกบจะสู้ได้ไง แต่รอสักครู่ครับตอนนี้กำลังเดือด เมนูพุงกางวันนี้นะครับ น้ำมันกระเด็นใส่พุง จะเจอเมนูของผมนะครับ เห็นไหมครับ มันหมูกำลังแตกเลยครับตอนนี้ กากหมูสุดยอดเลยนะครับ งานจากหลังจากเจียวกากหมูนะครับนี่น้ำมันที่เราจะเป็นน้ำมันหมูนะครับน้ำมันหมูอย่างดีเลยนะครับ ไว้ผัดหมี่นะครับผัดหมี่ผัด ต่างๆนานาครับไปขัวกบก็ยังได้เลยครับผมโอเคนะครับนี่คือน้ำมันน้ำมันหมูนะครับน้ำมันหมูนะครับ โอเคนะครับ